เครื่องแน่นมากจริงๆ ขอหน่อยคำนี้ไม่ไหวแล้ว
พอเราเจอผลกระทบหนักมากมันไม่ไหวแล้ว
ล่าสุดจะปิดตำนานลง สวัสดีครับตอนนี้นะฮะอยู่กับบอลในรายการอร่อยบอกต่อครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเป็น
เทป
วันที่ไม่อยากให้หายไป เพราะว่ามีร้านโปรดร้านหนึ่งของบอลนะฮะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวกัญชาอยู่ตรงสามย่านนี่เองซึ่งบอลอ่ะเรียนสายที่จุฬาบอลกินตั้งแต่ม.ปลายแล้วบอลชอบมากๆเลยอ่ะแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่อร่อยแล้วก็ล่าสุด
อืม อืม
จะปิดตำนานลง ซึ่งตอนนี้นะฮะ นี่ มันจะเขียนโพสต์อิทก่อนนี่เขาก็เขียนกันเต็มเลยตอนนี้พี่เคยกินบ้างร้านเนี้ย
เอาจริงๆไหม มันคือร้านแรกที่พี่ถ่าย ครั้งแรกในชีวิตเลย
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอพี่บอล
ทำงานที่แรกถ่ายร้านนี้ร้านแรกแล้วก็ทำมาจน7 ปีเนี่ยอยู่กับวงการอาหาร
พูดง่ายๆคือ มีความผูกพันเหมือนกันเหมือนบอลเพราะบอลน่ะกินตั้งแต่ประมาณถ้าเท่าที่จำความได้ประมาณม.4
ก็ประมาณหนึ่งใช่ อ่า
โอเค นี่ครับพี่เล็กเจ้าของร้านนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้บอลเคยบอกไปแล้วว่าบอลน่ะกินตั้งแต่ม.ปลายพี่เล็กเจอกันตั้งแต่โหบอลตัวเล็กๆเลยปะ
ใช่
จำได้
โอ้โหนานมากอ่ะตั้งแต่
สมัยใส่ชุดนักเรียนอ่ะ ใช่ปะ
ใช่ครับนานมากครับ
แล้วไม่ร้านไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะฮะทุกคนร้านอยู่อีก 2-3 ห้องแถวถัดไปใช่ปะตอนนั้นคนเยอะแล้วแบบ
ใช่
หงุดหงิดจัดเลยเว้ย
ทำไม
แบบกว่าจะได้กินร้านอะไรก็ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแค่ก๋วยเตี๋ยวมันทำยากยังไงวะ <laughs> นึกออกป่ะแล้ว ครั้งแรกพี่เล็กรู้ว่าทำไมถึงมาแบบถึงรู้จักร้านนี้
เพราะว่าคนเยอะ
ไม่ใช่
เพราะอะไรครับ
เพราะเพื่อนมีคนหนึ่งเว้ย แม่งเดินไปหลังห้องแล้วก็บอกว่า เฮ้ยพวกมึงกูเจอร้านหนึ่งเว้ยหมูสับแม่งละลายในปากว่า แล้วแบบตอนนั้นอะสั่งแค่แบบสมมติก๋วยเตี๋ยวต้มยำฮะใส่หมูสับล้วนเลยเว้ยอร่อยจริงหมูสับเขาดีจริงๆแล้วตอนนี้นะ ลองสั่งดิพี่ครับหมูสับล้วนโดนแต่คนด่าเลยนะเพราะว่าอวดรวย ใช่ปะ
ได้ใช่ใช่
ตอนนี้รู้สึกมันเหมือนมีแบบ สิ่งขังขวางกั้นระหว่างเราอ่ะเดี๋ยวเอาพี่เล็กออกมาคุยข้างนอกดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
อ่ะยืนข้างในตรงกลางอ่ะ
รบกวนนะรบกวน ถามพี่เล็กหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้แบบเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบบอลเห็นข่าวว่าจะปิดตำนานร้านจะเจ๊งหรืออะไรก็ตามทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นพี่เล็กสุดที่อ่ะ
โควิดเนาะที่รอบใหม่ที่มาเราเจอผลกระทบหนักมาก ตั้งแต่ค่าเช่าที่ค่า สถานการณ์บ้านเมืองก็ทำให้เราติดลบมาตลอดเนาะแล้วก็ คิดว่าเราสู้กับสถานการณ์นี้ที่มันไม่ไหวแล้วจากแต่ก่อน วันหนึ่งอย่างเงี้ย ได้รับมา10,000 กว่า 20,000 ตอนนี้ก็เหลืออยู่มาสัก
อืม
แรกๆอยู่800ถึง 1,000
โอ้โหหายไปเยอะมาก
แล้วตอนนี้ของขึ้นทุกอย่างขึ้นแล้วเรามา
อืม
ดีตรงนี้ว่าต้นทุนต้นไรกับค่าเช่าที่อ่ะมันไม่ไหวก็เลยคิดว่าเราจะพักตำนานก่อนดีไหมแล้วค่อยไป
อืม
เปิดตำนานใหม่ที่อื่น
ก็อ๋อแปลว่าไม่ได้ปิดถาวร
ไม่ได้ปิดถาวรครับกำลังหาที่ทำเลที่ดีๆแล้วก็ติดตามได้ในเพจเลยว่าเราจะไปเปิดตรงไหนคอยอุดหนุนกันครับผม
จะไปเปิดที่ไหน
แล้วถ้าสมมุติเลยนะคลิปนี้ลงไปมีคนมากินเยอะมากหรือว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปไม่ใช่คลิปนี้ก็ได้ แล้วแบบรายได้เราเพิ่มขึ้นดีขึ้นยังอยู่ไหม
พูดยากเพราะว่า delay ของบ้านพี่มันสิ้นเดือนนี้อาจจะไม่ทันเพราะว่าตอนแรกพี่ไม่ได้บอกใครเลย
มันขึ้น แต่
ไม่ได้บอกใครเลยกลับไปแบบเงียบๆ
ไปเงียบๆนี่ใจร้ายนะ
เขาลง ไปเงียบๆใจร้ายไม่ได้เลยนะแบบแฟนคลับหายหมดนะคนอย่างเราดูดิโพสต์อิดเต็มขนาดนี้
บอกตอนแรกบอกแค่2 คนพอปากต่อปากมาปั๊บโอ้โหทีนี้โทรศัพท์มาดังแล้วตอนนี้ ฝากหน่อยแล้วกันว่าถ้าสมมุติอยากช่วยร้านพี่หรืออยาก จะคิดถึงพี่หรือเราไม่อยากจะ
จากกันไป
จากกันไปเนาะมันมีโครงการดีๆของนักศึกษาที่มาช่วยร้านพี่อยู่ก็คือการทำข้าวกล่อง ไปแจกสถานที่ต่างๆเนาะ
แล้วทุกคนนะฮะบอลขอบอกเลยว่าแต่ละคนน่ะมีเมนูเด็ดประจำตัวเว้ย
อ่า
ทุกคนต้องมีอยู่ในหัวว่าร้านนี้ต้องกินอะไรซึ่ง ถ้าถามจริงบอลกินบ่อยพี่เล็กต้องจำได้เว้ยจำได้ว่าบอลกินอะไร
หมูสับล้วนๆเลยครับผม
พิษเมนูประจำของบอลคือบะหมี่แห้งต้มยำหมูสับไก่ฉีกหมูกรอบ
ใครจะจำได้
ตอนนั้นน่ะบอลกินประมาณ40 บาทตอนนี้เท่าไหร่
ใช่ตอนนี้50ครับ
50
ขึ้นมา10 บาท
ขึ้น10 บาทเองเหรออีกเรื่องหนึ่งอยากรู้มาก เคยถามหลายทีแล้วอยากเจาะลึกคลิปนี้สุดๆเลยทำไมคนมันถึงเรียกว่าเตี๋ยวกัญชาจริงเหรอ
นักศึกษาเขาเป็นคนตั้งให้มันมาจากหลายๆเครื่องรวมกันแล้วมันลงตัว
แล้วมันคืออะไรฮะ
หมูสับหมูกรอบ น่องไก่ใส่ไข่ครับผมบางคนใส่ไข่ยางมะตูมบางคนโปะไข่เจียวถ้าอยากมากินนะแล้วฝากเลยดีกว่าว่าเราชอบเมนูไหนที่เราต้องการเครื่องร้านพี่มีสั้นๆง่ายๆหมูสับหมูชิ้นลูกชิ้นปีกไก่ไก่ฉีกปลาเส้นเกี๊ยวกรอบหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงมีโปะไข่เจียวมีโปะไข่ดาวมีไข่ยางมะตูมเราอยากได้อันไหนมาใส่ในจานเรารวมกันตั้งชื่อเลยเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นร้าน
ที่บอลสั่งนะคือบะหมี่แห้งต้มยำหมูสับไก่ฉีกหมูกรอบแล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้คือเด็ดยิ่งกว่า40 บาทเท่านั้นเองความหมูสับของเขาคือแบบแทบไม่มีมันเลยอะดูดิ อันนี้เป็นเหลายำพิเศษสุดๆเลย100ใส่ทุกอย่างเหลายำรวมมีลูกชิ้นหมูสับหมูกรอบไก่น่องไก่ แล้วก็มีหมูแดงแล้วก็มีหมูชิ้นข้างล่างเป็นผักนะฮะแล้วก็มีเกี๊ยวนี่100ใหญ่มากชามใหญ่จริงๆแล้วก็ของพี่บอลอะไรนะเตี๋ยวกัญชาใส่อะไรบ้าง
หมูแดง เตี๋ยวกัญชา มีน่องไก่หมูสับไข่ต้มหมูกรอบเกี๊ยว
ขอชิมหมูสับก่อนเลยหมูสับที่นี่คือเด็ดจริงๆอย่างที่บอก ดีมากคือไม่ต้องปรุงอร่อยเลย เมนูของบอลนะฮะ จะได้ขึ้นหิ้งไหมนะคนจะมากินตามไหมอ่ะ
เออถ้ามีคนกินเยอะบอลได้ตั้งชื่อนะ
แล้วไก่ฉีกอะดูดิไก่ฉีกเขาล้วนมากทุกคน เข้าปากเลยนี่ น่ากินไหมดี
เยอะไปเยอะไปใกล้ไปใกล้ไป
เยอะไปเหรอเข้ากล้องเยอะไปเหรอโฟกัสไม่ได้ฮะ
ไม่เข้า
หมูสับเขาอะ ข้อดีคือ มันน้อยบางทีอะเราไม่ชอบกินมันนึกออกปะหมูสับอันนี้คือแทบไม่มีมันเลยแล้วเป็นแบบนุ่มแล้วก็หอมนี่60
อืม
บาทเยอะมากนะพิเศษ
ซึ่งเขาปรับราคามาแล้ว
แบบราคามาแล้วก็คือยัง มันยอมจ่ายอ่ะ
อืม
โอเคนี่40 บาทได้หมูสับเยอะขนาดเนี้ย
ก็เศรษฐีนีนะ
อันนี้100คุ้มอยู่นะของพี่บอลก็น่าจะ60ป่ะ
70
70ว่ะเขามีไข่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ขอหน่อยคำนี้ไม่ไหวแล้วไปครับ หมูสับเต็มคำมาก ใครที่ยังไม่เคยกินนะบอลขอบอกเลยว่าคุณพลาดแล้ว
อืม หมูกรอบดีมากบอกเลยเมื่อกี้
ใช่ตอนมาถึงก็คือไปบุกหลังครัวพี่เล็กกำลังจิ้มจิ้มหั่นหั่นหมูกรอบอยู่เลย ตอนที่เนี่ยคือไม่ห่วงน้ำซุปเลยคือแบบสมมติเราซดหมดฮะเราก็บอกพี่เล็กขอน้ำซุปเพิ่มได้ ชามนี้นะฮะสุดไฮโซสุดรวยพูดเลยเพราะว่า หมูแดงหมูชิ้นลูกชิ้นหมูหมูกรอบหมูสับ อันนี้บอลสั่งแบบขอรสชาติจัดๆดูดิ แซ่บชัวร์นี้ เผ็ดอยู่อร่อย แบบนี้คือดีเลย พี่เล็กถ้าสมมติหมูสับล้วนสั่งเป็นหมูสับแบบอย่างนี้แล้วต้มยำให้ได้ปะ ราคาเท่ากันเหรอ อ๋อแบบนี้ต้มยำก็ได้นะทุกคน นี่ดิหมูกรอบกับน้ำเขาบอกว่าหมูกรอบที่ดีอ่ะโดนน้ำซุปแล้วอ่ะก็ยังกรอบอยู่
หมูกรอบจริง
เมนูนี้คุ้มเนอะที่จริงสมมุติแบบมาสองคนอ่ะสั่งเนี้ย100ฮะแล้วก็ ข้าวสวยคนละหนึ่งแค่เนี้ย ก็สบายๆนะ อร่อย
นึกถึงวันวานเลย
จำไม่ได้หรอกเด็กแล้วกี่ปีแล้วอ่ะม.4อ่ะอันนี้แฟนพี่เล็กนะฮะร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะ
ร้านเปิดมาเข้าปีที่15ค่ะ
เข้าปี15ตั้งแต่นู้นใช่ไหมรวมกัน
ใช่รวมสองร้าน
15 ปีแล้วทุกคน
แต่เปิดทีแรกเลย
เราก็กินมาประมาณ ครึ่งหนึ่งของร้านเขา7
7 ปี
ปี
โอเคฟ้าผ่อนสุดท้าย
คือเวลาใครมาสามย่านทีไรบอลแนะนำตลอดแล้วทุกคนกลับไปคือแบบ ติดใจ happy มาก
ต้องกลับมาซ้ำ
เมนูนี้ก็ต้องสั่งนะหมูสับแบบ หมูสับคับปากเลย แต่ว่าใครชอบแซ่บๆไปให้เขายำให้ได้ถ้าสมมติใครชอบแบบเชงเชงเขาสั่งแบบนี้ได้ พี่บอลถ่ายไปเรื่อยๆเริ่มหิวแล้วไปเดี๋ยวให้พี่บอลกินบ้าง
หิวดิ ข้าวเช้า
บอลรีวิวจบการรีวิวเท่านี้ครับ ขอตัวไปกินก่อน หน้าเขาเครียดมากเลยอ่ะจริงจังมากอ่ะ
กัญชา
ไม่มีไม่ได้ใส่
อ๋อไม่ชื่อเมนู
อ๋อชื่อเมนูนะ
ดูหมูกรอบนี่ ชิ้นเบ้งๆ ใกล้ไป
อ๋อ โอ้
เคี้ยวน้อยมากละลาย
คือจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวตี๋ใหญ่ต้มยำเนี่ยเขาให้เครื่องเยอะจริงๆเครื่องแน่นมากใช้วัตถุดิบดีแล้วก็สะอาด ใครนะที่ยังไม่เคยกินย้ำนะใครที่ยังไม่เคยกิน ต้องลองสักครั้งแล้วก็มาอุดหนุนพี่เล็กด้วยเพราะว่า อาจจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วถ้าพูดตามตรง ก็รีบๆมาอุดหนุนใครที่อยากมากินนะนี่เลย สามย่าน เดินมาจากสามย่านมิตรทาวน์ก็ได้ หรือว่าขับรถมาก็จอดแถวยูเซ็นเตอร์ง่ายดีหรือว่าใครนะที่มาไม่เป็นปักหมุดใน Google Map นะครับผมก๋วยเตี๋ยวตี๋ใหญ่ต้มยำเจอเลย แล้วก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับ
เชิญครับผมเดี๋ยวที่
ลืมถามร้านเปิดปิดกี่โมงนะ
ตอนนี้ 11 โมงครับผม
เปิด 11 โมงปิด 11 โมง
เปิด 11 โมงปิด 11 โมง 5 นาทีไทม์
เฮ้ย
เปิด 11 โมง
ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ5 ทีหมด
เปิด 11 โมงครับปิดประมาณทุ่มครึ่งครับผม
โอเคเปิดทุกวันป่ะฮะ
เปิดทุกวันครับผม
โอเคครับ
ครับ